สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greeny Channel ก็จะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไตรมาสแรกของปีพ.ศ. 2566 นะคะ เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2566 3 เดือนแรก เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการนำทางชีวิตในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก และแม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จมีโชคชัยชนะ มีความสุขอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองโชคลาภมากมายมหาศาล มีความรักที่สดชื่นสดใส มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ที่เจ็บป่วยอยู่หรือยากจนอยู่หรือมีปัญหาอุปสรรคอยู่ก็ขอให้มลายหายสิ้นไปนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปต้อนรับปีใหม่ 2566 กันทุกท่าน นะคะลัคนาราศีตุลการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ซึ่งมีดาวพระศุกร์เป็นตนุลักษณ์ของชาวลัคนาราศีตุลดาวพระศุกร์คือ2ภพเรือนตนุลักษณ์และก็มรณะ ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะมีรูปร่างท้วมใหญ่เล็กๆผอมๆพอโตขึ้นก็จะอ้วนลำตัวและเอวเท่ากันเป็นคนตรงรักความยุติธรรมร่าเริงเจ้าชู้สนใจในทางศิลปะและการท่องเที่ยวฉลาด คล่องแคล่วว่องไวมีไหวพริบปฏิภาณ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นนะคะจะเดิน สืบตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 22 มกราคม ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 มกราคมนั้นก็อยู่ในราศีมังกรนะคะไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์ซึ่งคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวตนแล้วก็เรื่องของมรณะก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของเกี่ยวกับครอบครัวได้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวเสาร์นั้นเป็นเรือนพันธุแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีจนถึงประมาณวันที่ 1 มีนาคม 2566 ดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพมรณะคือความเจ็บป่วยการเดินทางการพลัดพรากการสูญเสียการสูญสิ้นหรือการทำงานเป็นจ็อบเป็นงานออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะอาจจะมาทำในเรื่องของที่เป็นครอบครัวร่วมกับครอบครัวทำในโรงเรือนโรงสำนักงานหรือบ้านเรือนก็เป็นไปได้ด้วยหรืออาจจะมีการเดินทางพร้อมกับครอบครัวแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวศุกร์อีกภพเรือนหนึ่งก็คือตัวตนตนุลักษณ์ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีเรื่องการขัดแย้งครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูเพราะฉะนั้นในเรื่องของครอบครัวก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อย่าพยายามอารมณ์ร้อนใจร้อนกันนะคะดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างในช่วงระหว่างนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 25 มกราคมนะคะ หลังจากนั้นดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพปุตตะนะคะ ซึ่งอาจจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในการทำงานทำธุรกิจก็ได้ด้วยเช่นกัน หรืออาจจะมีการที่อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังในเรื่องของลูกหลานบริวาร อาจจะมีความเจ็บป่วย หรืออาจจะมีการเดินทางร่วมกับบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้ด้วยเช่นกัน แล้วตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงประมาณวันที่ 15 มีนาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพอริปัญหาอุปสรรคทำให้ตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในเรื่องของการงานหรือเรื่องของครอบครัวเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลอะไรก็ได้ด้วย หรือความเจ็บป่วยก็ได้ด้วย หรือการเดินทางอาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรค หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของงานที่เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมจนถึงประมาณวันที่ 31 มีนาคม ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพปัตตนิคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วน ก็อาจจะทำงานร่วมกับหุ้นส่วน หรือทำงานร่วมกับคนรักคู่ครอง แล้วก็จะมีความสุขเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนั้นนะคะ เรามาดูเรื่องการงานกันเลยนะคะ ดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นดาวการงานของชาวลัคนาราศีตุลนั้นใน 2 วันครึ่งเดือนใน 1 ราศี เพราะฉะนั้นใน 1 เดือนก็เดินครบทุกราศี แล้วก็ในช่วงจังหวะปีนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดี ซึ่งเป็นเรือนพันธุครอบครัวของชาวลัคนาราศีของ ชาวลัคนาราศีตุลก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ ภายในครอบครัวภายในบ้านเรือน หรือเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวกัมมะนั้นเล็งอยู่กับราศีมังกรซึ่งเป็นภพพันธุนะคะ แล้วดาวเสาร์นั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพปุตตะไป 2 ปีครึ่งนะคะไปอยู่ในเรือนของดาวราหูซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ภพปุตตะนั้นก็เป็นการริเริ่มอะไรใหม่ๆ มีการลงทุนทำธุรกิจ หรืออาจจะทำงานร่วมกับคนที่มีอายุน้อยกว่า แล้วก็นำพาซึ่งความที่อาจจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนำมาซึ่งลาภผลนะคะ เพราะว่าเล็งอยู่กับภพลาภะ แล้วในช่วงจังหวะที่ดาวราหูซึ่งเป็นภพปุตตะได้อาศัยอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองคนรักมาตั้งแต่ 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมานั้น แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นอาจจะก่อเกิดทำงานริเริ่มอะไรใหม่ๆร่วมกับคนรักปัตตนิคู่ครอง หรืออาจจะก่อเกิดเรื่องของลูกหลานบริวารอาจจะมีลูกก็ได้ด้วยในช่วงจังหวะที่ดาวราหูอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองคนรักนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว คนที่มีคู่รักอยู่แล้ว คนที่มีความพร้อมในเรื่องของการต้องการมีลูกนะคะ แล้วพอวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปดาวราหูก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพอริปัญหาอุปสรรค ซึ่ง ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพอริและก็ภพของสัจจะการติดต่อสื่อสารนั้นก็เริ่มเป็นเกษตราธิบดีมาตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม 2565 นะคะการติดต่อสื่อสารหรือเรื่องของการพูดจาเจรจาพูดคุยในโลกของโซเชียลมีเดียโลกของออนไลน์ก็จะมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงเกิดขึ้นอาจจะทำงานร่วมกับคนรักคู่ครองหุ้นส่วนทำงานร่วมกับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือการริเริ่มอะไรใหม่ๆในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียก็เกิดซึ่งความมั่นคงเกิดขึ้นแต่ก็มักจะแฝงไปด้วยปัญหาอุปสรรคให้ชาวลัคนาราศีตุลต้องแก้ไขนะคะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อภพปุตตะเป็นดาวราหูชาวลัคนาราศีตุลก็จะมีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ สำหรับเรื่องของการเงินนั้นดาวกระดุมพระก็คือดาวอังคารนั่นเองนะคะ ดาวอังคารในช่วงของตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 มกราคมนั้นก็เดินพักเดินถอยหลังทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีตุลก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปนะคะไม่ ได้มามากมายหรือได้มาก็มีรายจ่ายรอรับอยู่เพราะว่าได้ตำแหน่งปลักเกษตรอยู่ในราศีพฤษภนะคะปลักเกษตรด้วยตำแหน่งราชาโชคด้วยบางครั้งก็อาจจะได้มาแบบง่ายๆโดยที่ว่าไม่ต้องขนขวายอะไรก็ได้ด้วยนะคะ ซึ่งไม่แน่นอนแล้วในวันที่ 17 มกราคมจนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์นั้นดาวก็จะมีการมนหมายถึงว่าย่ำอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆก่อนที่จะเดินปกติต่อไปก็ยังอยู่ในราศีพฤษภนะคะจนกระทั่งถึงวันที่ 12 มีนาคม 2566 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 นั้นดาวก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพสุภะความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองก่อเกิดเรื่องการเงินก่อเกิดเรื่องของความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีตุลที่ทำงานอยู่ในช่วงขณะนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับเรื่องของโชคลาภนั้นดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพลาภะเดินปกติทั้งปีเลยนะคะดาวอาทิตย์ไม่มีการเดินผิดปกติก็ใช้ระยะเวลา1เดือนในการเดินใน1ราศีซึ่งในช่วงของตั้งแต่วันที่1ถึง15มกราคมนั้นดาวอาทิตย์ก็อยู่ในราศีธนูซึ่งเป็นภพศาสตร์ชาการติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดคุยหรือเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะได้โชคลาภมาจากพี่น้องเพื่อนฝูงหรือการติดต่อสื่อสารก็ได้ด้วยเช่นกันและพอวันที่15มกราคมถึงวันที่13กุมภาพันธ์นั้น ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในภพพันธุก็จะได้โชคลาภจากเรื่องของครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะอาจจะเอาเลขที่บ้านเลขที่ยานพาหนะมาเสี่ยงโชคก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 มีนาคมนั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพปุตตะ อาจจะมาจากการเสี่ยงโชคได้นะคะ ได้รับผลมาจากการเสี่ยงโชคแล้วก็วันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 31 มีนาคม 2560 ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพอริปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของหนี้สินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของลาภผลที่ได้มา ก็ทำให้มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น ก็ระมัดระวังนิดนึงในช่วงจังหวะนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนั้น ดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพเรือนมรณะ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 22 มกราคมนั้นก็เดินเสิร์ชเพราะฉะนั้นในระมัดระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยสำหรับคนในครอบครัว หรืออาจจะมีรายจ่ายจากการเดินทางก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีตุลก็อาจจะมีความเจ็บป่วยได้ด้วย ส่วนวันที่ 25 มกราคมถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นั้นนะคะ ก็อยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นภพปุตตะ ก็จะทำให้อาจจะเป็นเรื่องของบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ พอช่วงจังหวะวันที่ 15 มีนาคม 2566 จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนั้นนะคะ ก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ก็เป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีตุล คู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วย หรืออาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัวคนรัก หรืออาจจะไปทำงานกับหุ้นส่วนเดินทางไปนะคะ แล้วก็เกิดเรื่องของความเจ็บป่วยเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกัน ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนั้นสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพมรณะ และก็เป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลนั้น ในช่วงของต้นเดือนมกราก็เดินเสิร์ชนะคะ แล้วก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีธนู แล้วก็พอช่วงจังหวะที่เข้าสู่ราศีมังกรในภพพันธุนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการขัดใจกันนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูกันนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 25 มกราคมนะคะ ในช่วงที่ดาวเสาร์กับดาวศุกร์อยู่ในราศีมังกรนั้นเป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการขัดใจกัน แล้วเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะต่อไปนะคะ ในช่วงของ วันที่ 25 มกราคม จนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ แล้วก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพอริปัญหาอุปสรรคในวันที่ 18 มีนาคม ก็ระมัดระวังนะคะในช่วง 15 มีนาคมก็ย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ก็จะทำให้มีความสุขในช่วงจังหวะนั้น ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมจนถึงวันที่ 31 มีนาคม คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะมีความสุขขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนั้น ดาวปุตตะก็คือดาวราหู ซึ่งอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองคนรักมาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาดาวราหูเป็นดาวที่คลุมเครือไม่ชัดเจนมีความเล่ห์เหลี่ยมมีไหวพริบปฏิภาณมีเรื่องของการหลอกลวงก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 จนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ก็ดูกันให้ยาวๆหน่อยนะคะดูกันให้นานๆดูถึงความชัดเจนของเขานะคะว่าเขามีความชัดเจนให้กับเรามากน้อยแค่ไหนหรือจะรอให้ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพปัตตนิคู่ครองคนรักก็จะเห็นความชัดเจนขึ้นนะคะในช่วงของวันที่ 19 เมษายน 2566 นะคะอย่างไรก็ตามนะคะการดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะแอดไลน์เบอร์โทรไลน์ ID ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ